การแสดงอีกคลิปหนึ่งครับที่มีชื่อโชว์ว่าลำเพลินแก้วหน้าม้าตอนพระปิ่นทองเล่นว่าวเออชอบเลยตรงนี้โดยคุณบูธจักรพันธ์เอ๊ะ บูธจักรพันธ์กับคุณต่ายสุวนันท์เอ๊ะบูธจักรพันธ์คุ้นๆนะเหมือนเคยรีแอคเขานะอ่ะขอขอบคุณช่องหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับเราไปชมกันแบบหัวโล่งๆเลยจ้าให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายและถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยจ้า Krujeep อย่าลืมการแสดงชุดจ้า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 คอมเมนต์ไว้ก่อนนะจ้าไป
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้หมอลำใจเกินร้อยสิขอปล่อยบทแสดง แบบนิทานลำเพิ่นเดิมก่อนให้เห็นหู
อ๋อบูธเป็นรับเชิญใช่ไหม
ค่อยฟังดูนิทานเรื่องแก้วหน้าม้าเป็นเซอ น้องตายสุวนันท์
พาเที่ยวกาฬสินธุ์วนสกาฬสินธุ์ค่ะค่ะค่ะมีโอกาสไว้มีโอกาสนะคะลูก
พระเอกจักรพันธ์ลำเพิ่นเป็นผู้หล่อ ให้ค่อยจ้องแม่นหลับฟัง บัดนี้ขอนำภาพพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศนิทานหมอลำเพิ่นในของเรื่อง
เออ นบยังกังเดือมครูรีแอคยังครับเออเดี๋ยวจดก่อน
แก้วนามา ร่วมแสดงโดยน้องตายสุวนันท์
ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย อ่ะเดี๋ยวจดก่อน
พร้อมกับพระเอกจักรพันธ์ลำเพิ่นมวลมวนพี่น้อง
โชว์โมนารามอบปีกเคยรีแอคไปแล้วนะคะ อ่ะคอมเมนต์ไว้ก่อนนะเดี๋ยว Krujeep จะทยอยรีแอคนะ
พอ จะเปิดผ้าม่านกั้งและแจ้งสว่าง
ดาราคืนเดียว โอ้ พระเอกบูธ
อยู่ในตา
ว้า อุตส่าอุตส่า
เบา หมอลำมา
ตัดสินใจไม่ถูกเลยอ่ะจะเอาท็อปหรือว่าจะเอาบูธดีอ่ะ
อย่าท่าทางไหลเด้อ อย่าท่าทาง
<laughs> โชว์เปิดวงสาวหางเครื่อง
หลายเด้อ
จ้ะ
น้อง ละมาจากก้าวถึงอีแก้วคาลามลูกศิษย์ทานพระฤาษี
อาบีดีนนะลูก
อีนางมีความสุขอยู่สบายบ่มีหด
จ้าจ้าคุณดูนางอ้วนเราก่อนนะ โอ้ยพระเอกบูธหล่อฉันเลือกไม่ถูกเลยจะเอาพระเอกท็อปหรือพระเอกบูธเนี่ย
ยามเมื่อเนานอนเล่นเล่เห็นยังบ่าวว่าอีแก้วขาหลานไปยืนเยี่ยมพอคอย
โอ้วันนี้อยู่ทวีวัฒนาเหรอคะเสียงอีสานไม่ได้ไปแล้วสิ
ยืนอยู่สานมุนหน่อยง่อยสั้นมุนเหลียวเบิง
ทุกคนขอดูโชว์ก่อนนะอย่าเพิ่งคอมเมนต์ขอโชว์นะใจเย็นนะทุกคนนะเดี๋ยวครูจี๊ปเปิดดูให้นะ
บ่าวมาลงสู่เพ งไว้เหินแก้
ถ้าไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นวันหลังนะ
ว แม่นละบ
อุ้ยชุดหมอลำนี้เขาดูจึ้งจังอะ
่นาง
ตรงตรงเอ้ยดีไซน์ชุดดีอะตรงสะโพกอะ
นอ
ตรงห้อยหน้าห้อยข้างอะเขาทำเก๋ดีดูแบบ
ละวัฒนาดังเหลียวพ่อจอมอหยิบมาอ่าน
ทำให้ดูพระเอกดูหุ่นดีเลยอะ
ว่าโอโนสารนี้เขียนจากบ้านเลขที่ยี่สิบสี่ตำบลหลักละคำเอ่ย
เฮ้ยดีไซน์ชุดหมอลำอันนี้ครูจี๊ปว่า ถึงแม้จะดูเรียบๆแต่ครูจี๊ปว่าเขาดีไซน์ให้ดูพระเอกหุ่นดีมาก
พันอำเภอสมัครใจไฟถนอมเอาน้อง วันพี่ตองดูถวนประมวลลงโค้งก็ใส่วันพี่หมายบับดอกกระบองเท่าสัวสิบัง
แปลให้ฟังหน่อยนะทุกคนถ้า Krujeep ฟังไม่รู้เรื่องนี่
ละวันพ่อฝังใจไว้พ่อสอตายขอบอุ่นแสนวิทุนก่อลานสถานมองที่ไกล
เหมือนตอนนี้เขาเกินเกินอยู่เนาะ
พ่อเพิ่นเขียนเสร็จสิ้นเพิ่นเอาซองมาสอดใส่
<laughs> ยายดีมจองบูธแล้ว Krujeep เอาท็อปเหรอ
สลับหลังบอกใบนำสัน
เลือกไม่ถูกเลยเนี่ยพอมาเห็นบูธก็แบบใจไหวๆนะ
ว่าปิ่นทอง เนาอยู่ห้องเมืองใหญ่
หมอลำใจเกินร้อยนะ
มิตีลา
พี่ต่ายสุวนันท์นักร้องศิลป์อีสานมมสเหรอโอ้ บูธจักรพันธ์ค่ะจำได้ค่ะ
ละว้าวไปตกลงใส่
บูธนี่วนสร้อยเอ็ด
ให้ข่าวมาเนเด้
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลค่ะ
อน้อง ให้ข่าวมา
โอ้ย
เนเด้อ
แต่หนูบอททอม <laughs> บอททอม คิ้วมี จมูกจิ้มลิ้มปากนิดนิด คางหน่อยหน่อยดูสิเออชุดมันดูเรียบหรูดูดี
โอ้ยนอนางบาบุญเท้าสิผ้าพ้นเล่นเบาพระปิ่นทองแก่นดาว
อ่ะ ขึ้นนาสิกแก้วแก้วนิดนึงนะพระเอก
ลงเห่าเลพัน ดังจันจันธนูปันน้ำลงเสียงประดังคมคมเพื่อลงพันตองเพื่อลงพันตอง
บูธเนี่ยนะ คิดถึงพระเอกนุกเกอร์สิงห์อีสานไหมคะคิดถึงค่ะอันนั้นอยู่ในใจค่ะพระเอกสนุก
จับเก่าปิ่นทองเท่าสิพาพ้นมาเล่นเบา
<laughs> เดี๋ยววันหลังจะเชิญ จะเชิญมาสัมภาษณ์นะคะ
ก่อนสิเอาเบาขึ้นดอกเขียนไว้ดอกก้อนสาร
ช่วงนี้โอ้
ว่าจะได้เสนามาตย์
ว้าวมาแล้วว้าว
ถวายบังคมพระยาค่ะองค์ชายปิ่นทอง
<laughs> เออ
เมื่อนี้บรรยากาศดีเสียเหลือเกิน
แม่นแล้ว
องค์ชายวายอยากไปเล่นวาว
ชุดส่งตรงจากอาสวาจริงเหรออาสวาคนทำ
เฮ็ดมาแล้วบ่วาว
เฮ็ดมาแล้วพระยา
ชุดเหรอ
ปาด
ค่ะ
ถือใจเฮาเสเหลือเกินวาวจุฬา
ถือพระองค์ถือพระใจบ่พระข้าพระองค์
ถึกใจ
ถูกใจเฮาเสเหลือเกินเดี๋ยวเฮาสิตบรางวัลเจ้าเป็นยังงาม
ขอพระไทยพระยาค่ะ
<laughs> เออ อันนี้ฟังรู้เรื่อง
แต่ว่าก่อนสิ
เจสซี่สวัสดีค่ะ
เล่นวาว
เฮ็ดจังไดพระยา
เฮาต้องเขียนสารสะก่อนดิ
เขียนสารเขียนจอหม้อใส่วาว
แม้แต่พระเอกบูธนี่ขาเขาเล็กนิดนึงเนาะ
เล่นเกม
เล่นเกม
เออ ผู้ใดเก็บวาวของเฮาได้
เออเขียนสาร ดาราคืนเดียวเขียนไปแล้วค่ะเขียนไปแล้วค่ะ
ผู้นั้นต้องมาเป็นเมียเราสนิสินะ
ถ้ายังไม่ได้เรียกวันนี้เดี๋ยวรอนะคะ
เอาอย่างนั้นเลยพระยาค่ะ
เอาแบบนี้เลยเขียนให้เฮาเอา
เขียน
เออ
โอ้ยพระเอกบูธใส่รองเท้าบูทส้นสูง
ไผได้วาวนี่แล้ว
เออ
เจ็บวาวขององค์ชายปิ่นทองแล้ว
ซานเล่าใช่ใช่เคยรีแอค แล้วซานเล่าซานเล่า
ดีมาก
ต้องมาเป็นพระมเหสีขององค์ชายปิ่นทอง
ถูกต้องแล้ว
คันนิงเดอะมิวสิคอลอวสานวันทองโอ้ค่ะ
ถึกใจบ่พระองค์
เขียนเรียบร้อยไปเสนาอามาตย์
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
นับหนึ่งหัวสามเอาวาวเข้าขึ้นเครื่องฟ้า
เฮ้ยเคย รีแอคแล้วนะอวสานวันทองอ่ะ
ได้เลยพระยาค่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้ยขาวอะไรอย่างนั้นพระเอก
สามไป
ผิวพรรณดีจังเลย
ขึ้นแล้วพระองค์โอ้ขึ้นมาแก้งนี้พระองค์ไปแล้วไปแล้วไป
อ่ะแล้วชักว่าวแล้วชักว่าวแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียขาดเสียขาดน้ำน้ำน้ำวางแล้วโอ
<laughs>
เอ้าขาดพระองค์พระองค์
้ย
เบาขาดพระองค์เบาขาด
อุ้ยว่าวว่าวจุฬาตัวใหญ่มาก <laughs> เลิศ พระเอกบูธนี่ฉันให้นะพระเอกหมอลำในดวงใจฉันนะสนุกเกอร์
ละพอแต่เปิดผ้ากลาง
บูธท็อป แล้วก็อีกท็อปหนึ่งอะท็อป
แจ้งสว่างแสงตะบอ
มีสองท็อปอะ ท็อปธนัทท็อปนั่นละ อีกท็อปหนึ่งอะที่เสียงนุ่มๆอะ ชักว่าโอ้ย
ให้พี่หันมามองเบิ่งอีนางแน่เด้
ทรงผมเป็นไง อ๋อ เก้าช้องใส่มงกุฎ
ออาย
และมีแอฟโร เออ
เบิ่งอีนางแน่เด้อ
พระเอกบูธกับพระเอกท็อปคู่จิ้นกัน
อาย
มีท็อปนารากรกับท็อปธนัทใช่ไหมคนละท็อปใช่ไหม
จากก้าวสีเฉลียวล่าอีนางลามามิ่งสะดุดเดินแลนวิ่งสนามบ้านหม่อมพนาม
โอ้ยมีพลังมากเสียงดีมีพลังมากยายตาย ยายตายสุวนันท์
ว้าวก็ปิวบอกข้างไม่ใหญ่ลำใด
เฮ้ยเขาแต่งหน้าเป็นกะกะแต่งหน้าเอฟเฟกต์เป็นแบบตลกตลกด้วยนะ ศิลปินภูไทย รีแอค แล้วค่ะเมื่อกี้จบไปแล้วนะคะหนึ่งคลิป
ปิวมาตกเฮือนนางดอกบอนเฮือนดอกนานสา
โอ้โหมีพลังมาก
อีนางลาพวงมิ่งก็เหลียวเห็นยังวาว
เหมือนร้องออกมาจากใจจากสมองไม่มีความกังวลเลยแม้แต่เล็กน้อยท็อปธนาชัย
ปิวมาตกใส่พื้นเอ้ยเฮือน แม่นละบ่นา
โอ้หลายท็อปเออท็อปไหนเอองง
น เอ
มีอีกท็อปหนึ่งอ่ะที่เสียงนุ่มๆอ่ะ
ยเอ
ท็อประเบียบใช่ไหม เอ๊ะหรือท็อปปฐม
ยละ
เออ
เอ๊
เออ
นี่มันวาวของผู้ใดมาตกสิเดินเฮือนแก้วนะฮะ
<laughs> ว่าวของใครมาตกตรงนี้เนี่ย
เอ้ยแจ็ค
เอา
มันวาวผู้ใดเนี่ยเอ้ย
อีแก้ว มึงไปเอาว่าวผู้ใดมาเล่นอีนี่
<laughs>
มันตกสิเดินเฮือนเฮาไหมเอ้ย
เดี๋ยวก่อนฉันงงก่อน
ว่าวตกอยู่นี่
คนที่เป็นว่าวกับ
ตายแฮะ
แม่นแหละ
นางกำนันนางสนมคนนี้คนเดียวกันปะเนี่ย
ผู้ใดมาซักว่าวเล่นแถวนี้
ไว้
เปลี่ยนชุดไวแท้
มีจดหมายตีไปพร้อมได้เอ้ย
สีส้มเหมือนกันเลย หรือคนละคน
จดหมายอ่านว่าจะไหนล่ะนาง
เปิดอ่านเนาะ
สุดนำแนนระเบียบค่ะ
เปิดอ่านมึงดู
คอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะ
โอ้ ยนี่มันจดหมายของพญาปิ่นทองนี่ว่ะ
<laughs>
จดหมายของพญาปิ่นทอง
มันเขียนว่าจะไหน
เร่งจะสุดแล้วเนี่ย
ให้นำสารไปส่งโอ้ยเรื่องใดสินำสารไปส่ง
แจ็คกี้เหรอ
อยากได้ก็มาเอาเอง
องค์ชายองค์ชาย
อ๋อคนละคนกัน
ติ
ขาดมาทางพี่พะยะค่ะ
ใช่ไหมคะคนนี้แจ็ค
ของดีตัวเนาะเอ้ยเนาะ
ขาดมาทางพี่
ถูกต้อง
ขาดมาทางพี่พะยะค่ะองค์ชายอุ้ย
อ๋อคนละคนโอ้โอ้ฉันงงเห็นชุดสีส้มเหมือนกัน
ตายแล้วพระองค์ กลางทงกลางทานหมูไทยกี่กับอีแก้วหนามาเขาหนึ่งสุรวยจังสี่
มุนินมุตา <laughs> คู่แฝดกันปะเนี่ย คุณแจ็คกี้
นี่ แม่นาง
คนละคนเหรอคะ
หูปากเดี๋ยวนี้บอกอึ้งเผา มึงมาไผเป็นหมูไทยกี่ของหนึ่งนี่
ผู้ มึงยังจะถามอยู่หรือ นี่
เจ้าเป็นไผ
เรานี่คืออมาตย์อยู่ในวังเป็นผู้ติดตามหอยศอกหอยแขนหอยขาขององค์ชายปิ่นทอง
อืมเป็นอมาตย์
เออ
เดี๋ยวนี้เรานี่จะได้ว่าของเราขึ้นเสียเกิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว้ายมันอยากได้วาวขึ้นพะนะ
อ๋อเจสซี่คนนี้เจสซี่
บอกมันกระแจ
อยากได้วาว
โอ้เจสซี่กับแจ็คกี้
แม่นผู้ใดอ่ะ
อำมาตย์
อามาตย์
อำมาตย์พระปิ่นทอง อย่าขึ้น
ท็อประเบียบมีสองท็อปจำลากรกับท็อปธนาชัยโอ้ยงงนะคะ
ว้าย
<laughs>
ว่าผู้ใดก็ให้บ่ได้ดอก ขั้นหมูเจ้าอยากได้นะ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลค่ะ
ก็ไปเอิญพญาปิ่นทองของหมูเจ้าเมาเองติล่ะ
นี่อีนามามึงอย่าอวดดี นี่มันมาองค์ชายปิ่นทองของเรา ที่ให้หรือว่าให้
บ่ให้
บ่ให้ได้ยินบ่
ตายแล้วองค์ชาย
ห่วยเป็นหยังด้วยเนี่ย
นางเอกชักว่าวรอแล้วเด้อ
องค์ชายปิ่นทอง ว้าวนะพ่อแล้วพะยะค่ะ
คือบ่ไปเอามาปะเนี่ย
มีแม่นางแก้วนามาเก็บวาวขององค์ชายใดมัน
สุดน้ำแนรีแอคไปแล้วเนาะ
เออ
ว่าให้มันว่าผู้ใดเป็นเจ้าของวาวเขียนจดหมายนั่นให้ไปเอาเองพะยะค่ะ
โอ้ยบูธจ๋าถ้าไปหน้าเวทีเนี่ยจะตบรางวัลให้เลยนะ
โอ้ยซ้ำเบาอ่ะเดียวยากแต่เดี๋ยวเนี่ยเจ้านี่เนาะ
โอ้ยทำไมมันดูเท่ดูหล่อจังเลยอ่ะ
หนาคือเป็นยังสั่นเเสนาอำมาตย์
ฮะ
แค่เอาผ้าคาดหัวแบบนี้แล้วสผมแสก
หนาจะได้มาคือมาแท้
อุ้ยอย่าบอกแห้งมันสิได้ยิน
กลางอย่างเงี้ย
เอาเอาค่อยๆเนาะยองเอาตัวนี้เอา
แล้วไม่ต้องแต่งหน้าจัดมากอ่ะ
มันเป็นสัตว์ประหลาดซะได้บูอีหนึ่งขนาดคือหมูปลานี่
พุงเจสี่ออก
อ่า โทษนะครับ อ่าแม่นางคนสวย
แหมชุดชุดหมอลำของ
เขาว่ามึงสวย
น้องต่ายนี่เขาก็น่ารักนะเป็นสเกิร์ตสั้นๆน่ารักดีอ่ะ
แม่นางคนสวย พอดีว่า ไอ้นี่คือพระปิ่นทอง
เออ
เป็นเจ้าของวาวจุฬาดวงนั่นสันทีเดียวเนี่ย
เป็นเจ้าของว่าวอ่ะ
ไออยากได้วาวขึ้นให้ไอสโนลาเนาะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ปิ่นทองค่ะ
เออ
โอ้ยอย่ามาใกล้เพิ่นอย่ามาใกล้เพิ่นพระสิกุย
หมอลำยุคเก่ารัตนสินเคยรีแอคไปแล้วนะครับคอมเมนต์มาเนาะ
อันตอนน้องนี่มีนามว่าแก้วมณี อันว่าของพระองค์นะก็มาตกใส่เฮือน
รัตนสินอินทไทยราช
แก้วอีหลีนั่นล่ะ
แม่นแล้ว ไอขอขึ้นสโนลาเนาะไอไอสโน
เฮ้ยนี่
วาวไอไหม
แหมอยากดูเวอร์ชั่น
ให้บ่ได้ดอกพระองค์
แก้วหน้าม้าเป็นผู้ชายเลย
ท่านพระองค์อยากได้นะ
เป็นคุณท็อปอะคู่จิ้นกันอะ
ก็หาแนวมาแลกเปลี่ยนติล่ะ
น่าจะดีเนาะ
แนวแลกเปลี่ยน โอ้ยเสื้อผ้าหนาแพร่เพชรนิ่นจินดาเงินคำกำแก้วอีหลาอยากได้หยังอยากได้หลายซ้ำใดไอ้นี่สิหามาให้ว่าแต่
เออ เขาคัด
เอาวาวขึ้นไอ้
ชุด pattern ดีอะ
อีหลาอยากได้หยังฮึ
ขึ้น
เบา
ตรงจง
พรรษา
มาเบามาไอ้หาให้ได้หมด
กระเบนกางเกงมันดูเข้ารูปอะไรดี
เสื้อผ้าอาภรณ์แก้วนินจินดานั่น
เสื้อผ้าโอเค
แก้วไม่ได้อยากได้ดอก
อยากได้หยังบัดนี้
จะได้อย่างน้อยอ่ะ
อันที่แก้วอยากได้นะ
พี่ต่ายบอกว่า <laughs> ไปเอาเองค่ะค่ะ
กระตัวพระองค์นั่นเอง
ฮะ
ฮะ
นี่แก้วนามา
เอานาง
ไปด่ามัน
มึงนี่ไฟสูงเกินไปแล้วนะ
อ้าวทุ
เพิ่นเป็นฮอดเสื้อซ้อนรอกษัตริย์มึงนั่นอีขี้ไผ่นะหมา
<laughs> อยากได้พระองค์ บูธน่ารักจริงทุกคนน่ารักมากเฟมลี่ฟิมมี่
เออปากอย่างนี้มึง ขันอยากได้ก็ต้องยอมรับขอเสนอถ้าไม่ยอมรับขอเสนอถือว่าไม่ได้ว้าวคือนะเจอ
แจ็คแจ็คกี้แจ็คกี้ อ่ะเลิศไม่ได้ว่าคือนะจัง
อุ้ยเหตุจังเดี๋ยวนี้สีหน้าหู
องค์ชาย
เหตุจังไหนจะเสียเปล่ามัน
เอาจังสี่ รับปากกันไปแล้วก็ตัวมัน
เออ
ตัวมันติ
ตัวมัน
ตัวมัน
ตัวว่าจังไหนดูเนี่ย
บอกกันไปเลยวันที่สามสิบสองเดือนสิบสามสิให้เสด็จพ่อเสด็จแม่นี่ยกขันหมากมาขอมัน
หลอกมันเลยหลอกมันเลย อยากได้พระปิ่นทอง
เอ้ยความคิดเจ้าดีมาก
ดูสิ
เดี๋ยวลองไปเบิ่งก่อน
ลองลอง
คาง
ไปตัว
ลองลอง
เคิงแบบ
มันเบิ่งก่อน <coughs> อ่ะ อ่ะแม่ยิ่งคนสวย
เออดูอย่างนี้ก็หนุกดีนะ
จ๋า
โอ้ย
ดูเป็นลำเรื่องอะ
อันเอาจังสีสนั้อลา
ส นๆที่ไม่ยาวมาก
สิ่งที่น้องต้องการนี่พี่นี่ตกลงเลย
เออ
บ่ใช่ปัญหา
ตุ๊ก
วันที่สามสิบสองเดือนสิบสาม เออ สามสิบสองเดือนสิบสาม
สามสิบสองเดือนสิบสาม
เมนแล้วล่ะ
มันมีอยู่บ่พระองค์
มีมี
เออคิด
นี่
เขาเห็นมาไหมมันสูบหูจักหรอก
มุกนี้ได้ไงวะ
อยู่บ่ไอ้แจ็ค
เออ
นี่
อยากไปเรียกเต้ยเกียวแล้วนะสินอินตาไทยราชจ้า
วันที่สามสิบสองกับต่อจากวันที่สามสิบเอ็ด
แม่นแล้ว
เดือนสิบสามกับต่อจากเดือนธันวาเดือนไหนนี่แหละ
คอมเมนต์ไว้หน่อยนะเอ้ย เคยเรียกยังนะรามเกียรติ์
โอ้
เป็นโง่กันเนาะ ไอ้นี่สิให้เสด็จพ่อเสด็จแม่นี่ยกพิธีขันหมากมักสู่ขอน้องแก้วนี่ไปอยู่น้ำเวียงน้ำมั่งกูได้แล้วเนี่ย
ชอบการเจรจาของพระเอกบูธอ่ะมันดูซื่อๆดีอ่ะว่ามา
เอาสันโนลาเนาะ สามสิบสองเดือนสิบสาม เอาไอ้ไอ้เนาะ
ยาตัวได้พระองค์
เอาสิมาตัวจะได้น่ะเบ้าปัน
อีหลีเด้
เบ้าปันนี่บ่ตัวดอก
ระดับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พ่อตัวก็แล้วกันล่ะ
ขั้นสัน ก็ตกลงตามที่พระองค์ว่านั่นล่ะ
เออ ได้แล้วได้แล้ว
ว่าวอันเดียวก็แย่งกันไปแย่งกันมาเนาะ
ละว่าโอนอละพี่เอ๋
โอ้
ยละพี่เอ๋
มันโง่คักมันโง่จะ
เลิศ
ย
เป็นตัวไงครับ
ตายมมส
พอแต่แก้วหน้ามาได้ฟังพี่จ้าทะเล ง
คนลุกมาเลย
นางก็ดีใจแองเพิ่นสิมาเนาะเอา เนาะ
จักไปเบ้าเจอบาย่ำไหน
สตรองมากสตรองมากลูก
บ่ทันโดนพ่อนี้สาวคนดีสิขึ้นวาว
ขึ้นสลาขึ้นเพิ่นซา
ให้แก่พ่อที่ลาดเท้า
ให้ไอ้สลา
โอ้ยนี่ฉันน้ำตาไหลเลยเนี่ย
ให้แก่พ่อ ที่ลาดเท้า
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
น้องแฟน
ต่ายคือดีจริงๆน้อง
ตัวไง
แม่นลาดังวัง
ต่ายเลิศมาก
เดนอ
วันที่สามสิบสอง ตอนนี้อยากได้ผม <laughs> ผมก็แบบเอฟโฟล
ละนา
เอ
พี่น้องเอ๋ยในตอนนั้นแก้วนามาได้ขึ้นวาวให้เป็นทองแก้วจังล่อค่อยถ่ามือเป็นทองสีมาแตงส่วนวราชาเจ้าได้วาวตามประสงค์เฝ้าคำทงขึ้นกับย่านพระนางสีน้ำพ่อสาแล้วพี่น้อง
อมา โอ้ เออเลิ ศ น้ำเพลินมา เลิศ โอ้ย เออ
โอ้ยนอนางบาบุญเท้าว่าปิ้นท้องได้เบาได้เบาผู้ได้เบาก็เลยลงบังเป้าลงเข้ากลุ่มหลวง
ฉันนึกถึงงาน
เดินกวงกวางเป็นกวางเมืองสิกวิจิลาเมืองหลวงพระปวงคนเงาเต่ามากันเขาพี่น้องมาเล่นเบาไอ้กระปวดเจ้าเจ้ามาเล่นเบาลงบัว
สอบมมส เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ชอบแจ็คกี้ใช่ไหมคะ ไปพัทยาเนาะ
ดอกอมผมแกงแผงสีหัวดอกอมผมแกงไปสิบปินท้องคนกี่เสียมบวนเพิ่นเดินใหญ่บวนเพิ่นเดินใหญ่
ซื้อเบา
โอ้ยเด้ชายสาวนางแก้วก็ดีใจหุ่มหุ่มสาวนางแก้วก็ดีใจหุ่มหุ่มไม้สิกอดอุ้มลุ่มเอาสอนปีซ้อนเรียกน้องซ้อนละบานเสือนในใจเห็นพี่ชายมาถึงหอดใจข้าน้อง
โอ้ย เออ เฮ้ยแดนเซอร์คนนี้คุณจิ๊บคุ้นหน้ามากเลยอะ หน้าอวบๆหน่อยอะ
มาถึงห้องละเหือนสั้นได้บ่าวมาถึงห้องละเหือนสั้นได้บ่าวนางดีใจเจ้าเจ้าละเห็นหน้าผู้แพงน้อยดองแดงระวังห่วงถึงหาผู้ปิ่นทองราชาว่าสิเอานางซ้อนว่าสิเอานางซ้อน
เออ นึกถึงงานสอบเลยอะเออมมสทำโชว์ปะเนี่ย โอ้ยดูดูแดนเซอร์พี่สาวทรานคนหน้าว้าวกรีดกราดสุดฤทธิ์ ทุกคนกูจิ๊บเร่งเสียงสุดแล้วนะเนี่ยมีคนบอกว่าเพลงเบาใช่ไหมเนี่ย เออ
พี่น้องเอ๋ยจากมือนั่นจนมาหอดมือนี่เหลือแต่สาวนางน้อยนางแก้วอยู่คอย รอถึงวันเจ้ามีจรล่องพี่มาหา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนหน้าน่ารักอ่ะแดนเซอร์ชายคนขวา
เป็นเวลาหลายเดือนเปลี่ยนมาหลายมือ จักว่าจริงหรือแท้คำพี่ไส้ได้เอิ่นสั่ง
เดี๋ยวมีคนบอกดูโชว์สิบ ดูผู้ชายเก้าสิบ
หรือว่าย้อนเหตุหยังจังบ่มาเห็นโตอายแก้วไม้ทาแต่ทาเดียวซาแล้วพี่น้อง
นี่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  คนขวาเนี่ย จมูกโด่งชะ เออเออคนข้างบนก็น่ารักนะ เออ แดนเซอร์พี่สาวสองเมื่อกี้ก็แบบเลิศนะแหมแต่เดินลงแบบ ปล่อยตัวไปอะไรไปหน่อยเนาะ จบแล้วหรอ โอ้เออแดนเซอร์ชายน่ารักนะ พระร่ำรู้ เออ โอ้ยเสียงดังอยู่เหรอครับโอเคทุกคน โอเคครับต่ายสุวนันท์ร้อง ศิลป์อีสานมาอยู่หมอลำใจเกินร้อยโอณฐาพลนักร้องศิลป์อีสานไปอยู่รัตนศิลป์มมสนี่ผลิตหมอลำเยอะนะครับโอเคครับกล่าวโดยสรุปนะครูจิ๊บจึ้งนะ
อย่าท่าทาง
พระเอกดีนางเอกก็แซบร้องดีมากๆครับขอขอบคุณช่องหมอลำใจเกินร้อยตองหนึ่งด้วยนะครับโอเคป่ะ